เปิดคลิปนาทีสรยุทธโดนวันนอร์สั่งให้นั่งกลางไลฟ์ถูกแกงรายการสด เปิดคลิปนาทีสรยุทธโดนวันนอร์สั่งให้นั่งกลางไลฟ์ทำหน้าเสียหนัก สรยุทธสุทัศนจินดาเจอทีมรายการกรรมกรข่าว แกล้งเปิดคลิปเสียงวันนอร์ก่อนเข้ารายการ หลังยืนตัดพ้อกลางสตูดิโอติดต่อใครไม่ได้เลยตั้งแต่เป็นรัฐบาลมา วันที่ 25 สิงหาคม 2566 ระหว่างที่รายการข่าวที่ไม่ว่าจะไลฟ์สดกี่ครั้งก็เป็นอันล้นแน่นด้วยผู้ชมทางบ้านทุกครั้งสำหรับรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอสดที่มีเฮียสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวมือทองคนเก่งและไบร์ทผู้ประกาศข่าวรุ่นน้องโดยวันนี้ก่อนจะเข้ารายการก็เกิดมีปัญหาขึ้น เมื่อไม่สามารถติดต่อแขกรับเชิญมาร่วมแลกเปลี่ยนประเด็นสำคัญในช่วงสัมภาษณ์สดโดยเฉพาะบุคคลในแวดวงการเมืองที่กำลังเป็นประเด็นร้อนมีประชาชนทางบ้านเฝ้ารอการออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงในหลายๆประเด็นด้วยกันและด้วยสาเหตุที่สายทยามาข้างต้นนี้เองทำให้ช่วงหนึ่งขณะเตรียมเปิดรายการพี่ยุทธของน้องไบร์ทที่เรียกขานกันเป็นประจำก็เดินเข้าฉากมาจากทางด้านหลังกล้องพร้อมกับหลุดเสียงบ่นออกมาจับใจความได้ประมาณว่าโอ๊ยติดต่อใครไม่ได้เลยตั้งแต่เป็นรัฐบาลมานี่มันจะคนละแนวกับพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้จากนั้นพอเดินมาถึงโต๊ะข่าวที่สคริปต์เนื้อหาเหตุการณ์บ้านเมืองวางสุมอยู่กาดเกลื่อนซึ่งเจ้าตัวก็ยืนดูนู่นดูนี่อยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จู่ๆก็มีเสียงของท่านวันนอร์ประธานรัฐสภาอันทรงเกียรติดังขึ้นมาลั่นสตูดิโอกับประโยคที่เพิ่งกำชับสมาชิกสสในที่ประชุมสภาโหวตเลือกนายกเที่ยวล่าสุดที่เพิ่งเสร็จสิ้นกระบวนการได้นายเศรษฐากันไปเป็นที่เรียบร้อยโดยประโยคบางช่วงบางตอนที่ประธานสภาใช้น้ำเสียงหนักแน่นและเฉียบขาดโดยระบุเนื้อหาว่านั่งลงครับไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลงจะนั่งลงไหมจะนั่งลงหรือเปล่าคุณกล่าวหาคุณไม่ถอนไม่ได้ครับคำสั่งของประธานถือเด็ดขาดคุณถอนก่อนก็ไม่ต้องนั่งไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลงจะนั่งลงไหมจะนั่งลงหรือเปล่าต่อมาเมื่อทางเฮียสรยุทธที่กำลังลุกลี้ลุกลนกระสับกระส่ายพอประมาณก็ตีบทแตกออกลายรับลูกยิงมุกตลกสไตล์แอบเสียดสีแวดวงการเมืองทันควันด้วยการทำหน้าเลิกลักเหมือนจะสื่อว่าตนนั้นทำอะไรไม่ถูกว่าจะให้นั่งหรอก่อนที่สุดท้ายจะสีโลลากล่าวตัดบทนั่งก็ได้ทั้งนี้คลิปเสียงของนายวันมูฮัมหมัดนอทั้งที่มีการกล่าวให้อีกฝ่ายซึ่งเป็นคู่สนทนาในรัฐสภาเปลี่ยนท่าทางจากยืนเป็นนั่งนั้นก็มาจากการที่ถูกสมาชิกสสประท้วงโดยใช้ถ้อยกล่าวหาประธานสภาว่ารู้เห็นเป็นใจกับเสียงข้างมากจนเป็นวาระเดือดประจำการประชุมสภาโหวตเลือกนายกในรอบสัปดาห์มาแล้วขณะที่คลิปที่สรยุทธและทีมงานนำมาล้อเลียนกันก่อนหน้านี้ก็ถูกชาวเน็ตแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว ท่ามกลางกระแสเกมการเมืองที่ใกล้จะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ในเร็ววันหลังที่นายกคนที่ 30 อย่างนายเศรษฐาผ่านกระบวนการโปรดเกล้าและเหลือเพียงประกาศรายชื่อครม.ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมกับตรวจสอบคุณสมบัติก่อนทูลเกล้าเพื่อวันกำหนดจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับประชาชนผู้ใดที่ต้องการแตะเบรกพักกระแสข่าวการเมืองหน้าตั้งรัฐบาล 66 ที่กำลังเข้มข้นจนเกินพอดีก็สามารถปิดสวิตช์หยุดพักการเสพข่าวการเมืองหนักๆด้วยการแวะไปชม สีสันของเฮียสอ ขวัญใจแฟนข่าวทางบ้านที่ก็ยังคงผลิตเนื้อหาประเด็นข่าวสารบ้านเมือง มาเสิร์ฟจนเป็นไวรัล อิ่มความสวนเสเฮฮาเสมอเสียทุกครั้งไป